เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานด้านใน ขณะนี้กำลังเริ่มที่จะเทปูนเสาเอ็น สองต้นนะที่ยังค้างอยู่เมื่อวานนี้เทไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลือครึ่งหนึ่ง ก็น่าจะประมาณสัก5 โม่ไม่น่าเกินนี้นะ ก็ตอนนี้ครูบาเจือวิศวกรเอกรินทร์ แม่ชีนรินทา เตรียมแล้วแล้วก็แม่ชีรัตตินทรา เตรียมงานในจุดนี้แล้วนะ ส่วนด้านนี้หัวหน้าช่างสี วัชรินทร์จิตตวชิรานนท์ มีความ รู้ความเข้าใจเรื่องพ่นสีนะ แล้วก็ด้านบนก็เบิร์ต แล้วก็น็อตนะ สามคนนี้รับผิดชอบสีนะแล้วก็จึงสุนันทาวงศาเทียมเข้ามาแล้ว พร้อมที่จะเทแล้วนะก็มีบุษรินทร์อรุณรุ่งทรัพย์บังออนสุขประเสริฐ คุณตู่รัชดาวันรัตนศรีนะ ทยอยกันเข้ามาเป็นระยะระยะเป็นคนๆไป ส่วนทีมสี ก็ได้พ่นมา เกือบครึ่งด้านในของมหาวิหารพุทธปรินิพพานแล้ว ทีมช่างสีนะ ส่วนทีมช่างไฟครูบตูแล้วก็ลูกน้อง ก็เป็นลูกศิษย์วัดนี่แหละมาถวายแรง ทิศวินแล้วก็ทิศสุทธเมธนะ สองทิศเนี่ยเคยบวชงานสมโภชพระธาตุจอมผา คราวนี้มาสร้างมหาวิหารมาเป็นช่างไฟ ส่วนมุมนี้สูงๆขึ้นไปนี่ มีไฟอยู่ด้านบนโน้น นั่งเขียนภาพอยู่ ก็คือช่างแสนนะ ช่างแสนก็เป็นผู้ จารึก ปลายหมึกลงบนเสาที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน แต่ละหยด ที่หมึกจิ้มลงนั้นก็คือความหมายแห่ง การบูชามหาวิหารพุทธปรินิพพาน เอาละตอนนี้กำลังเข็นหินเข็นทรายเข้ามา เมื่อวานนี้ปูนคุณโยมปุญญวัฒน์นำมาแล้วนะ วันนี้ได้เทเลยนี่ครูบาตู่อยู่ด้านนี้ ครูบาตู่และลูกน้องสองคนลุยกันตลอดเลยนะในฝั่งนี้นะ อันนี้ก็เริ่มที่จะขนทรายเข้าไป อันนี้งานของ ครูบาเพิ่นนะงานของครูบาเพิ่น เราจะทำงานนี้กับลูกน้องสองคน นี่เป็นการถวายแรงที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ช่วยกันนะ คนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือหนักเอาเบาสู้หนักสู้เบาเอาอ้าวชะอ้อนเมาไทยสงมา ชะอ้อนนี้ก็มัดตาข่ายนะ ทีมลูกศิษย์ลูกหาก็กำลังที่จะขนหินขนทรายเข้าไป อันนี้ตามภาพเลย นี่ทรายมาพร้อมแล้วก็หินมาพร้อมนี่เหล็กมาเมื่อวานนี้ เหล็ก6 มิลนี่ใช้เยอะมากไม่รู้กี่พันเส้นกันไปแล้ว นี่ทรายเข้ามาเตรียมไว้แล้ว ทรายไม่ธรรมดาต้องปูด้วยพรมก่อนจะไปเททรายต้องปูด้วยพรม อันนี้คือหน้างาน ฝนปอแปะมาอีกแล้วนะ ปอแปะปอแปะมาอีกแล้ว ด้านบนโน้น ก็มีรถ ของวัดจอดอยู่ น่าจะมีการขนอะไรขึ้นมาไม่งั้นไม่น่าจอดอยู่บริเวณนี้นะ วันนี้ขอบคุณเติมชัยธกรนะเติมมาทำสีโต๊ะ บริเวณหอฉันที่เป็นโต๊ะที่เติมถวายแล้วนั่นแหละ เมื่อสีมันจืดชืดนะเติมก็จะมาแต่งสีในวันนี้ ขอบคุณเติมนะแล้วก็ตานี้เฮาประมง กำลังนำถังลงไป ด้านบนนั้นครูบโต ท้าแดดท้าลมอยู่โน่น ครูบโตกำลังทำเจดีย์จำลองอีกเจดีย์หนึ่งนะ ช่างแดงมองเห็นตามภาพนี้ กำลังทำหน้าวาโย อยู่ด้านนี้ด้านริม บันไดทิพย์ด้านหน้า ตรงนี้นะก็ช่างแดงกำลัง รังสรรค์งานของช่างแดงที่ เป็นผู้เชื่อมเป็นผู้คิด ไอเดียพระอาจารย์ออกให้ว่าอันนี้แต่ว่า ความเป็นช่างและทำเสียตามที่พระอาจารย์ ดำริช่างแดงทำได้หมดเลยนะ คือพระอาจารย์ก็เพียงแต่คิดเท่านั้นนะ แต่ผู้ทำเป็นแบบนี้ก็คือช่างแดง พระอาจารย์ทำไม่เป็นแต่ก็คิดเฉยๆช่างแดงก็เอาความคิดนั้นไปทำจนได้เหมือนกันเจ๋งมากนะ ด้านบนนะครูบโตนะ กำลังถักทออยู่ด้านบน นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีๆทีเดียวด้านบนโน้นนะ อะไรนี่คืองาน คือการของเราที่ เราทำงานของเรา ส่วนด้านข้างล่างนี้เมื่อวานเทปูนไป ช่างชอบวินัยแล้วก็โออยู่ด้านล่าง ห้องโซลาร์เซลล์นะไม่เดินลงไปแล้วล่ะ อยู่ด้านล่างนู้นนะ เป็นห้องที่กำลังจับเสียม ฉาบปูนโอ้ยหลายอย่างหลายประการ ประมาณ4 คนอยู่ห้องนี้นะ แล้วขึ้นไปดูด้านบนซิว่าถึงไหนอย่างไรบ้าง ขึ้นบันไดกันมา บันไดเล็กๆนะ พอเป็นทางขึ้นเดินได้สะดวกสะดวก แล้วก็อยู่ใต้ต้น นางดำ ที่มีใบร่วงเต็มเลยเชียวละนะ เราขึ้นมาด้านบนนี้แล้ว ขึ้นมาด้านบนนี้เรียกว่าเรือนยอด ที่รายรอบไปด้วยต้นตะเคียนนะแล้วก็เป็นเรือนไม้ไผ่ ไม้ไผ่ทั้งนั้นเลย เพราะเราดำริสร้างด้วยไม้ไผ่กันบริเวณนี้นะ มาดูการปะปูนและการผูกตาข่ายด้านบน หลายท่านเข้ามาชมนะพระอาจารย์ สร้างอะไรกันอยู่นะ สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานสร้างเพื่อครอบพระนอนปางปรินิพพานเพื่อประดิษฐานพระหยกมรกต และทันตธาตุขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เพื่อนี้นะ จุดประสงค์และเป็นประโยชน์สำหรับ มหาวิหารเป็นวิหารทานทุกคนได้ทำบุญทำทานร่วมกันนะ โอ้โหการมาตาข่ายก็ลามมาถึงฝั่งนี้แล้วนะ ฝั่งนี้เสร็จแล้ว การมัดตาข่าย นี่ตาข่ายม้วนละ860 บาท70 บาท ซื้อทีละประมาณสัก10 ม้วนก็ 8,000 กว่าบาท ก็ร่วมบุญกุศลกันได้โอ้ตาข่ายมาถึงนี่แล้วนะ ฝั่งนี้ ทีมตาข่ายก็เจ๋งมากนู่นครูบา ขวัญ อากะโชโตนะ ครูบาขวัญแล้วก็ครูบาอากะโชโตแล้วก็ หลวงพ่อชุ่มบุญนะ กำลังไล่เรียงฝั่งนี้ไปนั่งร้านก็อันตรายอยู่เพราะว่า เอาเหล็กตัวนี้เกาะ แล้วดึงรับเหล็กด้านล่างแล้วก็ห้อยเป็นนั่งร้าน ไปกลางอากาศอย่างนี้โอ้โห นั่งร้านนี่ <laughs> ไม่ธรรมดา มันหวาดเสียว นั่งร้านนี้มันหวาดเสียวนะ นี่ก็ไล่เชื่อมแล้วตอนนี้ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ไปครึ่งครึ่งแล้วนะ ก็ถือว่าเยี่ยมยอดทีเดียวโอ้โหมองไป ด้านไกลๆโน้นฝนตกนะ ฝนกำลังมาจากทางระเริงบางน้ำเขียว อันนี้ก็เป็นหน้างานที่ ทำงานกันอยู่บริเวณนี้จุดนี้ ซึ่งเป็นบริเวณงานที่เราทำงานกัน ส่วนไม้ไผ่ก็เรียบร้อยไปเยอะแล้วล่ะนะ คงเหลือเพิ่มเติมบ้างเล็กน้อยนิดหน่อย ที่จะได้ทำงานให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ อันนี้คือหน้างาน ที่ทำงานกันในวันนี้ ดูครูบาโตอยู่ด้านโน้นนะ อันนี้ต้นเตโช ต้นเตโชนะ ด้านนี้ก็มีน้ำขังเพราะว่าฝนตกนะ ตอนกลางคืนก็ลงมุ้งลงเม็ดกันอยู่เรื่อยๆนะนี่ก็เปาะแปะเปาะแปะมา ฝั่งนี้ครูบาโตจัดเลยฝั่งนี้ครูบาโตจัดเลย ครูบาโตจัดไปเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ กำลังเชื่อมอยู่แล้วก็มีการปะปูนไปบ้างแล้ว ก็เป็น ไอเดียรอบบริเวณนี้ และหัวเสาทุกต้นบริเวณนี้นะ ก็มีความหมายนะหัวเสาทุกต้นบริเวณนี้ก็มีความหมาย เราจะเห็นหน้างานฝั่งนี้ไปแบบนี้นะ จะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามีข้อเปรียบเทียบกัน ไปรูปคำเจดีย์ใหญ่ไม่ได้ก็รูปคำเจดีย์เล็กนี่ได้ <laughs> สัมผัสได้ ในเจดีย์องค์เล็กนะ อันนี้ก็เป็นท้องฟ้าที่สวยเชียววันนี้แล้วก็การงานของเราก็ ก้าวไปแล้วเราก็ทำงานกัน แบบนี้ทุกวันทุกวัน ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ลูกศิษย์หลายท่านก็คงจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็คิดว่าคงได้มากันหลายคน คงได้มาร่วมกันหลายท่านทีเดียวในวันเสาร์วันอาทิตย์นะ ที่จะได้ทำงานกันที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน นี่ตามภาพเลยนะ ว่าเราอยู่ฟ้าฟ้าจริงๆบนฟ้าจริงๆนะ ฟ้าก็อยากลงมาดิน ดินก็อยากขึ้นไปฟ้า เอาละ สิ่งดีๆให้เห็นกันว่าเราทำอะไรกันบ้าง เพราะว่ามีคนบริจาคมาจึงต้องทราบว่าทำอะไรบ้าง มีหลายท่านโอนจตุปัจจัยมา40 บาท20 บาท90 บาท50 บาทมีหมด มาร่วมกันที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน200 300เป็นแสนก็มีเป็นล้านก็มี ร่วมบุญร่วมกุศลกันมา แล้วก็ทุกคนสามารถทำได้นะสามารถสรรสร้างคุณงามความดีได้ และทำสิ่งที่ดีงามได้นะ อันนี้คือหน้างาน ก็เป็นงานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานแล้วก็เป็นงานที่ เราทำกันเองกันทั้งนั้นเลยนะ ก็จะได้เห็นว่า ความตั้งใจความใส่ใจความเอาใจใส่ ที่เราทำการทำงานนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามที่จริง และความสำเร็จผลก็จะเกิดขึ้นนะ ดูตามภาพเลยพระท่านทำนั่งร้านมาถึงนี่แล้ว ที่เป็นเหล็กๆที่ยืนอยู่นี่ก็คือที่ลอยอยู่กลางอากาศนะ เอาเหล็ก6 มิลเกาะไว้แล้วก็ยื่นเหล็กไป แล้วก็ <laughs> เอาเหล็กลายมาเรื่อยๆก็ทำงานตรงนี้มาพระอาจารย์ก็เครียดหนักอยู่เอ๊ะจะนั่งร้านจะยังไงเพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกมากยูคาก็ไปเอาไม่ได้ในป่ายูคาถนนมันเละ เมื่อเราไม่มียูคาที่ตีนั่งร้านก็เลยปรับเป็นเหล็กเหล่านี้และเหล็กคุณกนกพรเวชมณีกรนรศรีมา เลยกลายมาเป็นเหล็กนั่งร้านที่สามารถทำงานได้รอบๆมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้แม่ลูกศิษย์ถวายมาเหล็กเก่าเหล็กใหม่ก็ใช้ได้หมดเลย อันนี้คือหน้างาน ที่เรามีผสมผสานทั้งของเก่าบ้างของใหม่บ้างเหล็กเก่าบ้าง เหล็กใหม่บ้าง ผสมกันไปนะก็ได้งานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน เรากำลังจะรังสรรค์งานเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์กับ พระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงาม ที่เราจะได้สรรสร้างคุณงามความดีไปด้วยกัน และทำสิ่งที่ดีงามไปด้วยกัน อันนี้ตามภาพเลยญาติโยมทั้งหลายเห็นภาพแล้วใช่ไหมว่าการสรรสร้างแบบนี้ต้องอาศัยศรัทธา ความเพียรขันติ ความอดทน ต้องมีศรัทธาเป็นใบเบิกทางจริงๆถึงจะทำสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ได้ทุกอย่างทุกประการ นี่คือหน้างานในวันนี้จารึกเอาไว้อีกวันหนึ่ง ของการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานที่จริงคิดว่าปีนี้จะทำให้สำเร็จ แต่มาเจอโควิดระบาดรอก1รอก2รอก3เข้าไปละ จะมีระลอก4ระลอก5ไปอีกหรืออย่างไรกัน เพราะว่าวัดป่าภูผาสูงอาศัยลูกศิษย์มาถวายแรงเมื่อมีโรคระบาดแบบนี้ก็มากันไม่ได้ งานก็เลยมาตกอยู่ที่คนอยู่ที่วัดเนี่ยเวลานี้ก็ปรับคนอยู่ที่วัดให้เป็นงาน ทำไม่เป็นก็ต้องมาฝึกให้เป็น ทำไม่ได้ก็ต้องมาฝึกให้ได้นะก็ต้องปรับเป็นอย่างนี้นะ ปรับหน้างานปรับงานให้ทำงานได้ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ถ้าเรามัวแต่รอคนทำเป็นมาทำหรือรอแต่ช่าง ช่างมาจากไหนก็มาจากคน คนนั่นแหละเป็นช่าง คนนั่นแหละเป็นช่าง <laughs> และคนที่เป็นช่างก็มาจากคนที่ไม่เป็นนั่นแหละนะฉะนั้นพวกเราก็ฝึกเอานะ ก็ต้องเป็นกัน ต้องทำงานได้ ต้องทำงานเป็นต้อง ทำสิ่งที่ดีงามกันได้แล้วก็ทำสร้างได้นะ การใช้จ่ายการจ้างก็จะลดลงไปเยอะนะเพราะว่าเราทำกันเป็นถ้าอันไหนไม่เป็นเราต้องเป็นต้องจ้างทุกอย่าง อันนี้เราก็ไม่ต้องจ้างไปที่ทุกอย่างเพราะเราทำเป็นบางอย่างนะ บางอย่างที่ทำไม่เป็นก็ค่อยเป็นช่างเป็น อะไรต่อมีอะไรไปหรือบางอย่างที่เราทำไม่ได้ นั่นก็ต้องเป็นช่างแน่นอนแต่ถ้าอันไหนที่เราทำได้เราพึงกระทำ ด้วยตัวของเราเองแน่นอนว่าเราทำเป็นไม่หมดทุกเรื่องหรอก แล้วก็ทำเป็นไม่บางอย่างบางอย่างเรียนแบบได้บางอย่างก็เรียนแบบไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะไปเรียนแบบเขาได้ทุกอย่างหรอกนะ ถ้าไม่ใช่เชิงช่างจริงๆก็ไม่อาจจะเรียนแบบได้หมดทุกอย่างทุกประการหรอก นี่คือสิ่งที่ดีๆญาติโยมทั้งหลายที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็มองดูหน้างานวันนี้แล้วก็ชื่นใจว่างานก้าวไป ขอบคุณคุณโยมสมานธรรมวันนี้นะ ไม่ได้เจอกันแหละแต่คุณโยมสมานธรรมนำอุปกรณ์มาเพิ่มเติมให้ นั่นก็คือพวกเจียงพวกกระบะปูน กระบะที่ถือเวลาเราจะฉาบปูน หรือปั้นปูนปั้นหน้าผานี่ปั้น ตาข่ายพวกนี้ต้องใช้กระบะแล้วก็เจียงคุณโยมสมานธรรมก็เอาบุญแบบนี้เรื่อยมานะฉลาดในการบุญการกุศล ฉลาดในกุศลวิธีพอสมควรทีเดียวนะก็ได้บุญได้กุศลในส่วนนี้คือคอยดูว่าเอ๊ะขาดอะไรบ้าง ขาดเขินอะไรบ้างนะคุณโยมสมานธรรมก็เอามาถวายแล้วในวันนี้ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลสรรสร้างคุณงามความดีกันเข้ามาอนุโมทนากับทุกๆท่าน ที่ได้ สิ่งที่ดีงามแล้วก็ทำสิ่งที่ดีงามร่วมๆกัน หลายท่านออกเรี่ยวออกแรงหลายท่านร่วมบริจาคหลายท่านเป็นกำลังใจ บางท่านแม้ไม่ได้มา ร่วมทำกับเราก็เป็นกำลังใจกับเรานะ มีหลายอย่างที่ท่านจะมาร่วมได้นะ ถ้าท่านเป็นช่างสีหรือว่าท้องฟ้าได้ตอนนี้เราขาดคนวาดท้องฟ้า บน ภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพานต้องทำเพดานเป็นท้องฟ้า ใครว่าตัวเองเป็นมือฉมังและมีศรัทธา มาที่วัดป่าภูผาสูงเลยนะ มาร่วมกันวาดท้องฟ้าบนพระพุทธเจ้าปางเสด็จดับขันธปรินิพพาน ตอนนี้ช่างแดงก็งานเต็มมือเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมงานปั้น ช่างแสนก็งานเต็มมือเลยในงานเขียนลายนะ ส่วนช่างที่เป็นช่างวาดท้องฟ้าเรายังไม่มีนะ เรารออยู่นะรออยู่ <laughs> ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องเอาช่างที่นี่แหละทำนะแต่ก็จะช้าลงไปอีกเพราะว่ากว่างานนั้นงานนี้จะเสร็จ ก็เยอะเลยนะแต่ถ้ามีทุกคนมาช่วยกันหรือมีคนที่เป็นหรือมีศรัทธา ยิ่งแจ้งความจำนงเข้ามาว่าข้าพเจ้ามีศรัทธาจะมาสร้างถวายไว้ในพระพุทธศาสนา จารึกชื่อเอาไว้ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานเหมือนกับที่เราทำอยู่ตอนนี้จารึกชื่อเอาไว้ คนทำก็ได้เครดิตอันนั้นแล้วก็ได้จารึกชื่ออันนั้นเอาไว้ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน หรือใครมีศรัทธามากกว่านั้นรู้จักคนที่วาดเป็น ก็ไป เอาคนนั้นแหละมาช่วยวาด <laughs> แล้วก็ ยอมที่จะเป็นผู้มีศรัทธาเป็นผู้เป็นเจ้าภาพได้เลยก็ได้เหมือนกันนะเพื่อจะมาทำงานมหาวิหารพุทธปรินิพพานให้สำเร็จ ตอนนี้งานสีของเราก็พ่นไปเกือบจะรอบแล้วด้านล่าง แล้วก็งานก็จะเหลืออยู่ตรงฝ้า คือทำเป็นท้องฟ้านะทำเป็นวาดท้องฟ้าบนมหาวิหารพุทธปรินิพพานที่จริงงานนี้จะเป็นช่างแดงทำแต่ช่างแดงงานเต็มมือเหลือเกินที่จริงช่างแดงทำได้สบายๆ ทำได้ไม่ยากไม่เย็นเท่าไหร่นักหรอกแต่ว่าเราต้องการความเร็ว ต้องการที่จะให้ทันงานกฐิน31ตุลาคม ที่จะรื้อภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ให้เกลี้ยงๆดูเกลี้ยงๆซะหน่อย ก็ต้องอาศัย ผู้เป็นเชิงช่างอันนี้นะที่จะทำท้องฟ้าอันนี้แล้วก็ทำท้องฟ้าก็ไม่ทำสุ่มสี่สุ่มห้าขอฝีมือจริงๆเพราะเป็นงานที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเสาไม่ว่าจะเป็นผนัง ไม่ว่าจะเป็นองค์พระนอนปางปรินิพพานไม่ว่าจะเป็นพระหยกมรกตหรือทันตธาตุองค์หลวงตาที่จะประดิษฐานนั้น เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งฉะนั้นการวาดก็ไม่ใช่ว่า เอาคนที่วาดไม่เป็นมาเปิดปะปะไปก็ไม่ใช่นะก็ไม่ได้เอานะ ขอฝีมือนะขอฝีมือขอ number one number two ก็ได้ number three ก็ได้แต่ว่าท่าน number ไกลๆเลยไม่เป็น อย่างนั้นเลยก็ไม่ได้เหมือนกันนะก็ต้องการคนที่มีฝีมือแต่คิดว่าพูดไปอย่างนี้ก็น่าจะมีคราวก่อนพูดไป ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อมาจากสุพรรณบุรีติดโควิดนะอันนี้เป็นอาจารย์สอนวาดเลย จะเข้ามาช่วยงานโอ้โหนี่เห็นไหม ถ้าแบบเนี้ยติดต่อมาก็จะได้การได้งานเลยแล้วก็จะได้สิ่งที่ดีเรามีงาน หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นงานไฟเป็นช่างไฟก็เข้ามาช่วยเรื่องไฟได้เลย เป็นช่างปูนก็ช่วยเรื่องปูนได้เลยเป็นช่างเหล็กก็มาช่วยเชื่อมเหล็กได้เลย เป็นช่างเครื่องเสียงตอนนี้เราจะติดตั้งเครื่องเสียง ก็เข้ามาช่วยเรื่องเครื่องเสียงได้เลยคือมาเป็นช่างให้เราแต่เราซื้อของ ที่จะติดตั้งนะเครื่องเสียงตอนนี้ก็ คุณลีลากุริบริจาคเงินมาแล้วที่จะติดตั้งเครื่องเสียงที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะมีเครื่องเสียงมี กล้องวงจรปิดนะมี ระบบไฟฟ้ามีหลายอย่างเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงก็แยกกันไฟฟ้าอันหนึ่งเครื่องเสียงอันหนึ่งนะคนละตอนกัน ถ้ามีใครเป็นก็อาสามาเลยอาสาสมัครจิตอาสาที่จะ ร่วมสร้างบารมีที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน และโดยเฉพาะท้องฟ้านะถ้ามีนะ อาตมาก็พูดลอยฟ้าลอยลมไปนี่แหละนะอาจจะไปโดนหูใครใจใครหรือใครได้สัมผัสว่าฉันก็เป็นนี่นะฉันก็ทำได้ ฉันก็เคยทำมาแล้วและผมก็เคยทำมาแล้ว มีผลงานมาแล้วเป็นที่ประจักษ์ อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็จะได้ร่วมงานกัน เป็นการถวายแรงถวายฝีมือ ไว้ในพระพุทธศาสนาและการทำงานอยู่ที่นี่ ก็เป็นการถวายแรงถวายฝีมือ หรืออย่างน้อยถ้ามาแล้วเป็นฝีมือถ้ามาแล้วอย่างน้อยก็ มาช่วยงานช่วยกันที่วัดป่าภูผาสูง ก็ถ้าผ่านการตรวจโควิดฉีดมาแล้วเข็ม1เข็ม2เรียบร้อยแล้วก็ มาค้างแรมที่วัดแล้วก็สามารถที่จะมาร่วมถวายแรง และมาร่วมสรรสร้างบุญบารมีและก็สรรสร้างงานฝีมือ ที่เป็นฝีมือที่เกรียงไกรจริงๆและคนก็จะเห็นกัน ไม่ใช่แบบว่าทำแล้วก็ เป็นของธรรมดาไปอันนี้ไม่ธรรมดานะ เป็นของทั่วไปอันนี้ก็ไม่ทั่วไป ไม่สาธารณะไม่ทั่วไปเป็นเฉพาะที่นี่ที่วัดป่าภูผาสูง ไอเดียการสรรสร้างการงานพวกนี้ก็เป็นไอเดียที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่ว่าจะเป็นมหาวิหาร หรือการสรรสร้างคุณงามความดีก็เป็นไอเดียที่เกิดขึ้นที่นี่ ก็สามารถมาร่วมบุญร่วมกุศลได้ก็สาธุกับทุกท่านด้านล่างกำลังเทปูนเสาเอ็นที่ยังค้างอยู่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องกันไป และมีการจับเสียมมีการฉาบปูนมีการวาดลายมีการปั้น แล้วก็ มีการพ่นสีนะนำโดยวัชรินทร์เรื่องสีเรื่องไฟก็นำโดยครูบาตู ส่วนหน้าวายโยด้านหน้าก็ช่างแดงก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองที่ เรียกว่าไปตรงโน้นตรงนี้ <laughs> ก็ต้องกลับไปงานตัวเองที่สำเร็จเพราะไม่มีใครทำได้ตัวนั้นนะต้องเป็นช่างแดงเท่านั้นจึงจะทำได้นะ ส่วนอื่นๆนะก็ยังมีหลายจุดอย่างช่างเชื่อมนี่ก็เป็น พวกตอนนี้เป็นพวกพระเณรเราหมดเลยนะฝ่ายเชื่อม ก้อนหินเชื่อมอะไรอะไรรอบๆมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็เป็นฝ่ายพระเณรทั้งหมดเลยครูบาโตงพ่อชุ่มบุญครูบา ขวัญ ครูบากะโชโตส่วนปลูกรถตาข่ายก็เป็นคนของวัดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโคสีตาตานี หรือว่าชาอ้อนนะ ส่วนเทปูนก็เป็นคนของวัดหมดเลยเป็นพวกถวายแรงกัน ถวายงานกันมันก็มี พวกบุษรินอรุณรุ่งทรัพย์พวกบออนสุขประเสริฐ จึงสุนันทาวงศาเทียมนี่อยู่วัดอยู่แล้วนะ แล้วก็คุณตู่รัชดาวันรัตนศรีวันนี้ก็มีปานมัตมาถวายพระเช่นเคยแล้วก็มาถวายแรงด้วย เรียกว่าขับรถบึงมานี่ก็ไม่ได้มาสบายก็มาถวายแรงถวายงานและทำโน่นทำนี่ถวายครูบาอาจารย์แล้วก็ยังมีเชิดใจทน ที่ดอยดูแลที่กุฏิพี่แจนแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาบริเวณนี้เอาน้ำปานะจากกุฏิพี่แจนมาถวายพระที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คืองานที่เป็นงานที่ช่วงกลางวันเราใช้เวลาทำงานพวกนี้กลางคืนภาวนากลางวันก็ไม่อยากให้คนไปนอนกลางวันเนาะ ไม่ใช่ว่ากินข้าวเสร็จแล้วก็ไปนอน นอนตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำท่ามากวาดตาดอะไรอย่างนี้เป็นต้น <laughs> ถามว่าสวดมนต์ก็ไม่ได้ยากตอนเย็นก็ไปสวดมนต์กันไม่ได้ยากเย็นอะไรแล้วก็กลางวันก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่นักปฏิบัติหรือว่านักบวชจะไปนอนกลางวันอะไรอย่างนี้หรือว่าคนวัดก็ไม่ควรที่จะไปนอนกลางวัน ก็มาทำงานกันมา ช่วยกันทำงานวันนี้มีโรงทานของคุณตู่รัชดาวัน ร่วมกับจึ้งเป็นลูกมือทำขนมจีนเลี้ยงคนที่มาถวายแรงถวายงานด้วย อุ้ยหลายอย่างหลายประการญาติโยมทั้งหลายก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ที่อยู่หน้างานวันนี้ก็แม่ชีก็เห็นหลายคนเมื่อกี้นี่มิริยธรารตินธรานรินทา อยู่บริเวณหน้างานที่มหาวิหารพุทธปริพานส่วนอื่นๆก็อยู่ประจำจุดจารุธรรมาจินตามายาสุเบนธรรมาอุตตมธรรมา ก็อยู่ประจำจุดของตนของตนนะ อะไรนี้สาธยายให้ฟังว่าอะไรเป็นอะไรให้เห็นกัน บนท้องฟ้าสวยภูเขางาม แล้วก็แมกไม้ต้นไม้เยอะแยะ และที่สำคัญมีคนจิตใจดีๆอยู่ตรงนี้กัน มีคนไม่วุ่นวายไม่อิจฉาริษยา ไม่ไปพูดโน่นพูดนี่จะทำบุญก็ทำบุญจะไม่ทำก็ไม่ทำ ไม่เป็นคนยุ่งเหยิงวุ่นวายที่จะไปวุ่นวายกับอื่นกันคนอื่นกับสิ่งอื่นนะที่ไหนเรา ยินดีเราก็ไปทำสิ่งนั้นที่ไหนเราไม่ยินดีเราก็เฉยไว้วางจิตเป็นกลางไว้ ก็จะเป็นการดียิ่งนักก็นี่เราต้องทำแบบนี้นะถึงจะร่มเย็นเป็นสุขในตัวของเรา สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลกันเข้ามาแล้วก็อนุโมทนาบุญกับหลายๆท่านที่ได้ยินได้ฟังพระอาจารย์พูด แล้วก็มีจิตศรัทธาจริงๆแล้วก็ติดตามฟังธรรมะพระอาจารย์มาหลายปีบางคนบางท่าน ก็หลายปีดีดักเลยที่ร่วมบุญร่วมบารมีอันนี้เข้ามาต่อเนื่องกันเข้ามา สาธุเป็นอย่างยิ่งอนุโมทนาเป็นอย่างมาก ที่ทุกท่านทุกคนได้ร่วมบุญร่วมกุศลสรรสร้างคุณงามความดีกันเข้ามา นี่คืออัปเดตในวันนี้ 23 กันยายน พุทธศักราช 2564 ภาคบ่ายๆ ที่มองไปฟ้าฝนอยู่ไกลๆโน่นนะ มันจะตกมาถึงเราไหมวันนี้เว้นสักวันก็ได้มั้งเพราะว่าตกกันทุกวันเลยเชียวฝนนี่ตกกันทุกวันเลยแหละนะ ก็วันนี้น่าจะละเว้นกันสักหน่อยบ้างก็ได้จะได้หายใจหายคอฟ้าฝนตกเยอะๆเดี๋ยวน้ำท่วมชาวบ้านอีกนะก็เดือดร้อนกันอีกไม่ตกก็เดือดร้อนกันอีก พอดีพอดีไม่เดือดร้อนอะไรพอดีพอดีจะไม่เดือดร้อนนะ อันนี้เหมือนกันการสร้างวัดวาศาสนามหาวิหารก็ไม่ได้โตมากมายนักก็สร้างแค่ครอบพระนอนปางปรินิพพานแต่องค์พระนอนท่านยาว ท่านยาวตั้ง20กว่าเมตรแล้วก็กว้างตั้ง7เมตรแล้วก็นั้นมหาวิหารนี่ก็สร้างครอบองค์ท่าน มาดูให้เห็นด้วยตาว่าไม่ได้ใหญ่แต่ว่าครอบท่านพอดีพอดี คนมีที่กราบมีที่ไหว้ ทางเข้าทางออกมีทางสะดวก และก็สมเกียรติพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์พระพุทธศาสนาเป็นของสูงฉะนั้นผู้ทำก็ทำด้วยความเทิดทูนจึงจะทำแบบสุเอาเผากินไม่ได้ก็ต้องทำแบบตั้งอกตั้งใจกันจริงๆนี่คืออัปเดตในวันนี้ขอเจริญพร